Gold Edition Active Sun Protection ค่ะ ผลิตภัณฑ์กันแดดเนื้อบางเบาที่มีค่า SPF 50 และ PA บวกบวกบวกค่ะ มีส่วนประกอบของ Pure Gold และ Cinderella Care พร้อมทั้ง Liposhield และ Elix IR ค่ะ ช่วยปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดทุกชนิดแบบ 360 องศา ทั้งแสงที่มองเห็น Visible Light นะคะ เช่นแสงจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ รวมทั้งแสงจากรังสี UVA UVB ค่ะ นอกจากนี้ Active Sun Protection ยังสามารถสะท้อนและดูดซับรังสี UV ไม่ให้ลงสู่ชั้นผิว ป้องกันความเสียหายของเซลล์ผิวถึงระดับ DNA ค่ะ ฟื้นฟูสภาพผิวที่ถูกทำลายจาก UV และมลภาวะ และทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ สำหรับวิธีใช้ Gold Edition Active Sun Protection นะคะ ให้ลูบไล้เนื้อครีมให้ทั่วใบหน้าและลำคอค่ะ ก่อนออกแดดอย่างน้อย 15-20 นาที เว้นบริเวณรอบดวงตานะคะ และเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ควรทาซ้ำอย่างน้อยทุก 2 ชั่วโมงเมื่ออยู่ท่ามกลางแสงแดดนานๆค่ะ เพียงแค่นี้ผิวของคุณก็จะเผยสู่ความกระจ่างใสแบบ 360 องศาได้แล้วค่ะ เผยผิวกระจ่างใสสู่ 360 องศาแห่งความงาม